สวัสดีครับผมป๊อปกิติรานครับว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนครสวรรค์เขต1นะครับวันนี้เราอยู่กับปาล์มเจ้าของธุรกิจ เราเรียกว่าชาวบ้านออร์แกนิก
ใช่ครับ
เนาะธุรกิจที่เป็น คนรุ่นใหม่ที่ทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ครับ
และอยากมาชม best practice ของการทำธุรกิจทางด้านเกษตรก็ได้คุยกับปาล์มเมื่อสักครู่ก็น่าสนใจมากโดยเฉพาะเรื่องของการนำแนวคิดเกษตรอินทรีย์การ ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มาทำเป็น แพ็กเกจเพื่อส่งขายจำหน่ายเนาะอยากให้ปาล์มแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่า เป็นใครยังไงแล้วก็ทำไมถึงสนใจเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ในเรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับผมปาล์มนะครับ ก็ เป็นเจ้าของกิจการบริษัทชาวบ้านออร์แกนิก ครับเราทำโรงสีแปรรูปข้าวทั้งเกษตรอินทรีย์และทั่วไป ครับก็คือ จุดเริ่มต้นที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์
ใกล้นิดนึง
คือแต่เดิมเนี่ยคุณพ่อเป็นชาวนา แล้วก็ใช้สารเคมี แล้วก็มีหนี้สินเยอะมาก
อืมอืม
คือผมเล็งเห็นตั้งแต่ผมสมัยเรียนแล้วเนาะก็คือคุณพ่อทำ ไม่ได้ทำเกษตรอินทรีย์
อืม
ทำนาแบบเคมีทั่วไปใช้ปุ๋ยใช้ยา ก็แล้วทีนี้มันเหมือนว่าเป็นหนี้สินเยอะ
อืม
เราก็เป็นลูกเนาะเราก็เรียนเราก็เอ๊ะทำไม คุณพ่อทำนาแล้วทำไม มีแต่หนี้
อ่าฮะไม่เหลืออ่ะพูดงี้กันนะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือเหลือก็อาจจะไม่เยอะ
อ่า อืม
เริ่มหันมาทำเกษตรอินทรีย์ตอนที่ว่า คุณพ่อใช้สารเคมีเยอะ
อืม
เราก็อยากจะช่วยลดต้นทุนเนาะเพราะเราเห็นแล้วว่าโอ้มันไม่เหลืออะไรเลย
อืม
แล้วจังหวะหนึ่งผมก็ มาศึกษาแหละว่าทำยังไงเราจะลดต้นทุนได้
อืมคุณพ่อเดิมทำสักกี่ไร่
30 ไร่ครับ
โดยพื้นใช้พื้นที่นี้ใช่ไหมบ้านหนองกรดที่นี่
ใช่ครับจะอยู่ด้านโซนฝั่งนี้ใช่แล้วก็เริ่มทำขายมาเรื่อยๆที่แรกก็เริ่มทักขายเพื่อนๆใน
อ๋อ อ๋ออืม อ๋อ
Facebook อ่ะ
ครับอืมอืมอืม
สนใจไหมข้าวไรเบอรี่สรรพคุณดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็ขายไปเรื่อย
อ่าครับครับ
ครับจนมาถึงทุกวันเนี้ย
อ๋อแล้วก็ต่อยอดทำโรงสีเราเรียกว่า
ใช่ใช่ใช่ทำโรงสีเอง
อันนี้ก็เครื่องสีขนาดย่อมๆเนาะ
ครับก็กำลังผลิต200 ตันต่อวัน
อ๋อของฟาร์มตอนนี้
ลูกค้าของเราก็จะมีทั้ง ผู้ประกอบการค้าข้าว
ครับ
มีผู้ส่งออก แล้วก็เราทำตลาดออนไลน์ด้วย
อืม อ๋อตอนนี้เรารับซื้อ ของจากวิสาหกิจชุมชนแล้วกัน
ครับ
ตกตกตันละเท่าไหร่
ตันละ
ก่อน ที่จะมาแพ็กเกจ
18,000 บาทครับ
18,000
ครับ
อืม
ข้าวแห้ง
ครับเขาห้างหมายถึงว่าสีเรียบร้อยแล้ว
ยังครับก็คือเป็นข้าวเปลือก ที่
อ๋อ
ปกติชาวนาเขาจะเกี่ยว
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปขายข้าวสด
ครับ
ข้าวเปียกเนี่ยเขาเรียกข้าวสด
อืมอืมอืม
ขายที่โรงสีอะไรเงี้ยแต่นี่คือเราให้เขาเอาไปตากแห้งเอง
ฮะ อ่า
ลดความชื้นเองแล้วก็มาซื้อ
อืม
ตันละ18,000 บาท
อ๋อ
ครับ
จากวิสาหกิจชุมชน
ใช่ครับ
เฉพาะพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์ใกล้เคียง
ใช่พื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับ
ครับครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องค่าขนส่งเนาะ
แต่เดิม ใช่ใช่ครับ
อ๋อในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็มีตลาดที่เรียกว่าข้าวธงส้มถ้ามีโอกาสก็อาจจะมาโคกันว่าเราสามารถเอาไปช่วยจำหน่ายเพื่อจะช่วยเกษตรกรอีกทางหนึ่ง
อ๋อครับ ได้ครับ
เนาะทีนี้เราอยากให้พาทุกคนไปดูเนาะเกษตรกรคนรุ่นใหม่แบบปาล์มเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมโรงงานกันเดี๋ยวฝาก ปาล์มช่วยอธิบายหน่อยเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ฝากปาล์ม แนะนำโรงงานนิดนึงครับ
ครับอัน
เป็น
อ๋อ
โรงงานใช้เครื่องจักรแบบไหนยังไงแล้วก็
อ๋อ
พนักงานสักกี่คนที่ทำตอนนี้ครับ
ก็ตอนนี้พนักงานก็ประมาณ10 คนได้ครับ
อืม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 
นี่ครับก็อันนี้จะเป็นลายแพ็ค
อ่า
บรรจุถุง
ครับ
ครับของเราก็จะใช้เป็นสเกลดิจิตอล
ครับอืม
ก็คือ แต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้ใช้แบบนี้เนาะเราใช้วิธีตักแล้วก็ตวงชั่ง
อืมอืมอืม
คือมันทำให้ช้าแล้วก็น้ำหนักไม่ค่อยแม่นยำ
ครับครับ
ตอนนี้เราใช้สเกลดิจิตอลก็คือเซตน้ำหนักถุงละ1 กิโลแล้วมันก็จะออกมา1
อืม อืม
กิโลเป๊ะเลยไม่รวมน้ำหนักถุงนะ
อืมอืม ครับครับ
ก็จะ แพ็ค
อ่าฮะ
แพ็คถุงเสร็จแล้วก็มาเข้าบล็อกเพื่อจะที่จะเข้าเครื่องซีล
อ่าครับ
สุญญากาศ
ที่สังเกตคือขนาดมันเป็นไซส์สี่เหลี่ยมผมว่าแบบเรื่องนี้น่าสนใจมากนะเพราะมันจะทำให้เรื่องการขนส่งเรานับเป็นแพ็คเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
กล่องนึงเนี่ยกี่แพ็คที่
กล่องหนึ่ง5 แพ็คครับ
ห้าแพ็ค อ่า
อันนี้เรากำลังทำตอนนี้กำลังทำไซส์ใหม่อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็น10 แพ็ค
อ๋อ
ตอนนี้เราใช้กล่อง5 แพ็คอยู่
อันนี้หนักหนักเท่าไหร่ฮะ
1 กิโลครับตอนนี้ก็มีแนวทางคิดเหมือนกันจะทำเป็นแบรนด์ของเราเองวางขายตามโมเดิร์นเทรดด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืมอืมเราได้เห็น ภาพเบื้องต้นเนาะ ตามถือว่าเป็นผมถือว่าเป็น best practice นะในการ ทำธุรกิจโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นการ สนับสนุนให้เกิดการจ้างงานในพื้นที่รวมถึงทำให้ชาวนาขายข้าวในราคาสูงขึ้น ตอนนี้ถึงแม้ มีการรับจากสหกรณ์บ้าง
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ก็มีปลูกและส่งของเรามาเหมือนกัน
มี มีครับ
นะ
ครับ
โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณตามากแล้วก็มีโอกาสจะ
ครับ
ขอคำแนะนำอีกนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นต้นแบบนะครับ
ได้ครับ
นะขอบคุณมากเลยขอ
ครับ